เฮทั้งประเทศ การไฟฟ้านครหลวงแจ้งลดค่าไฟฟ้า วันนี้ 14 ตุลาคม 2566 การไฟฟ้านครหลวง ตอบรับมติคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เห็นชอบปรับลดค่า FT ในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2566 เป็นอัตรา 20.48 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยยอรวมทั้งประเทศ อยู่ที่ประมาณ 3.99 บาทต่อหน่วย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้งนี้เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชน สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้ารอบเดือนกันยายน 2566 ผู้ใช้ไฟฟ้าซึ่งได้ชำระค่าไฟฟ้าไปแล้ว การไฟฟ้านครหลวงจะคืนเงินส่วนต่างค่า FT ของเดือนกันยายน ไปหักลดค่าไฟฟ้าในรอบบิลเดือนตุลาคมนี้ต่อไป ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ยังไม่ได้ชำระค่าไฟฟ้า ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไป การไฟฟ้านครหลวงจะปรับยอดชำระด้วยค่า FT ใหม่ให้ผู้ใช้ไฟฟ้า